พี่บอลวันนี้พี่บอลเรียกผมมาทำไม
ต้องฝากให้ถึงมืออาจารย์เฉลิมชัยหน่อยครับผม
ไอตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เอาพายสตาร์
ฝากด้วย
เดี๋ยวผมจะรับหน้าที่จาก BNSP เชียงใหม่เอาไปถึงวัดร่องขุ่น
ครับผม
รับหน้าที่จากพี่บอลครับ อาจารย์เฉลิมชัยรอรับเสื้อไป ไปพี่ไปละไปแล้วไปไปไปละ เดี๋ยวจัดให้จ้าเดี๋ยวจัดให้จ้า นี่เดี๋ยวจัดให้จ้า ออกไปจาก BNS เลยจ้า ไปเดินทางครับเดินทางครับตรึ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 บ เดินทางครับ ไป ไปเจอกันที่ วัดร่องขุ่นครับ เดี๋ยวจัดให้ นี่ ไป นะ